สวัสดีค่ะ มาฟังข่าวดารากันค่ะ คลิปนี้หนูขอ เจ็ดสิบเจ็ด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อไปค่ะ ส่องชีวิตพระเอก ดังหลังบอกลาค่ายแอ็คแซ็ก ผันตัวเป็นอิสระ พระเอกสนยุคตอนนี้เป็นนักแสดงอิสระเต็มตัวร่วมงานได้กับทุกช่องทุกค่าย หลังอยู่กับแอ็คแซ็กมานานนับสิบปี ซึ่งล่าสุดในรายการคุยแซบโชว์หนุ่มสนได้มาอัปเดตชีวิตหลังเป็นอิสระ สนบอกว่ามันก็มีข้อดีตอนเป็นนักแสดงที่มีสังกัด มันมีข้อดีอยู่แล้ว มันเป็นช่วงที่ผมเติบโต ช่วงเรียนรู้ถึงแม้ว่าเราจะเล่นละครได้ไม่ดี สักเท่าไหร่ ผู้ใหญ่ก็ยังให้โอกาสเสมอ ต้องขอบคุณพี่บอย และขอบคุณ เอ็กแซ็ก มากๆครับ พอมาเป็นนักแสดงอิสระ มันก็มีข้อดีเช่นกันตอนนี้ เราไม่มีแบ็คแล้ว ไม่มีใครมาป้อนงานเรา เพราะฉะนั้นเราจะต้องถีบตัวเองผลักดันตัวเองให้พัฒนาขึ้นไป การที่เราจะมีงาน เพราะว่าคุณภาพงานของเราเท่านั้นจริงๆ ถามว่าใช้เวลาตัดสินใจนานไหม ก็นาน เพราะมันมีความกลัวก่อนที่ตัดสินใจจริงๆ เราต้องถามตัวเองว่าพร้อมจริงๆหรือเปล่าเราตัวคนเดียวแล้วนะ ยอมรับว่าโหวง และหลังจากลงปากกาแล้ว คือเราเห็นจริงๆ คือการป้อนงานของเรามันน้อยลงไป มันก็ยังมีอยู่ละคร หรือหนังก็ยังติดต่อมาเรื่อยๆ แต่ว่าตัวเอกตัวที่เขาจะดันมันน้อยลงไปเห็นได้ชัดมากๆ ส่วนเหตุผลที่ต้องการเป็นอิสระจริงๆ มีหลายค่ายติดต่อมาแล้ว ก็เป็นบทบาทที่อยากจะลอง บทบาทใหม่ๆเลยคิดว่าผมอยากจะลองเปิดตัวเองด้วย อยากจะเอาตัวเองไปอยู่ในแรงกดดันด้วย ก็ตื่นเต้นดีช่วงปีสองปีแรกก็ลุ้นๆอยู่ เหนื่อยไหมผมมองว่าเป็นเรื่องสนุกมากกว่า เมื่อก่อนผมไม่ได้โฟกัสเรื่องการถีบตัวเองขนาดนี้ เราก็เอาหัวไปคิดเรื่องอื่น คิดเรื่องชาวบ้านคิดเรื่องเที่ยว ตอนนี้กลายเป็นว่าเราโฟกัสมากๆกับการพัฒนาตัวเองทั้งแง่จิตใจ ร่างกายฝีมือทุกๆแง่ของชีวิต วิธีการเลือกรับงานคนจะใช้เราด้วยคุณภาพงานของเราจริงๆ เพราะฉะนั้นเวลาผมเลิกงาน ผมจะเลิกงานที่ผมเข้าถึงทำออกมาได้ดี เป็นบทบาทที่ผมอินจริงๆ อาจจะไม่ใช่พระเอกก็ได้ เล่นแล้วมีเหตุผล support มีเหตุผลของตัวละครที่ทำให้เราสามารถตีความและแสดงฝีมือได้ท้าทายหรือเปล่า ส่วนซีรีส์วายพูดตรงๆตอนนี้มีติดต่อเข้ามาบ้างอย่างที่บอกต้องเลือกบทไม่ได้มองว่าเป็นซีรีส์วายหรือเป็นละครธรรมดา มองว่าบทนี้มีอะไรที่ท้าทายให้เราเล่นให้เราแสดงฝีมือหรือเปล่า